สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงนะคะ ในส่วนของคลิปความรักความสัมพันธ์นะคะ เฉพาะความรักนะคะ ให้กับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2563 ค่ะ คลิปนี้ก็จะทำให้กับคนจำนวนมากๆเลยโดยรวมเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ บุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้ว ดูแล้วก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือดูเพื่อนำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์เนาะถ้าดูแล้วใช่ดูแล้วตรงนะคะ แต่ถ้าดูแล้วไม่ใช่ไม่ชอบยังไงก็ไม่ต้อง คิดมากนะคะ ผ่านไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาววันอาทิตย์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ความรักคนโสดก่อนแล้วกันนะคะ โดยรวมนะคะ คนโสดนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ จะมีคนเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้ หรือบางคนอาจจะเข้ามาช่วงปลายเดือนสิงหาหรือก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่ความรักมันก็อาจจะเหมือนเราไม่รู้ตัวนะคะ บางครั้งก็เหมือนกับเขาอาจจะแอบชอบเรา แต่เราไม่รู้นะคะสำหรับคนโสดเนาะพอเดือนกันยายนเนี่ยเหมือนมีอะไรบางสิ่งอย่างให้เรารู้นะคะ หรือมีคนมาบอกนะคะสำหรับคนที่แอบชอบนะคะ ว่าเขาคนเนี้ยแอบชอบเราอยู่นะนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะของบางครั้งเราไม่ได้รักอะนะคะ ไม่มีความรู้สึกรัก ไม่มีความรู้สึกชอบนะคะ ถ้าเราได้ในส่วนของ มีคนมาบอกหรือเรารู้สึกได้นะคะ ว่าเขาชอบเราแต่เราอาจจะ ตรงกันข้ามนะคะ ไม่ได้รักหรือไม่ได้ชอบ เขานะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่มีจริงๆนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาแต่อาจจะเป็นคนที่มีตำหนินะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนที่อายุกว่ามากๆนะคะ หรือคนที่ เคยมีคู่หรือมีครอบครัวมาแล้ว หรือมีบุตรก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้ชายเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยนะคะ หรือถ้าเป็นผู้ หญิงเนี่ยก็จะมีผู้ชายที่มีตำหนิ ก็หมายถึงว่าเขาอาจจะเคยมีครอบครัวนะคะ หรือคนไม่โสดก็ได้นะคะ หรือเป็นในลักษณะของคนที่อายุกว่าเยอะกว่ามากๆนะคะ เข้ามานะคะ จะเป็นคน ผิวดำแดงนะคะ หรือผิวค่อนข้าง ขาวค่อนข้าง แดงนะคะ ขาวก็จะขาวแดงๆหรือสีแทนนะคะ ไม่ใช่ขาวแบบขาว มากๆอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนั้น แล้วก็เป็นคนที่ รูปร่างก็ อาจจะเป็นในลักษณะของตรงกันข้ามกับ สเปคเรานะคะ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ แต่ดูแล้วเขาก็ไม่ได้ แย่นะคะ เขาก็เข้ามาดี แต่เขาจะเป็นคนที่ เคย มีตำหนิ เคยมีครอบครัวแล้วมาก่อน พ่อม่ายแม่ม่ายอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เข้ามาชอบในเดือนกันยายนนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นในลักษณะของ บางครั้งก็อาจจะเป็นคนที่ เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะมีแนวโน้มจะคนเก่าๆเขากลับมาก็ได้เช่นกันค่ะในส่วนของคนที่คบหากันอยู่เนี่ยนะคะที่มีแฟนแล้วบ้างนะคะที่ยังไม่ชัดเจนหรือชัดเจนนะคะแล้วก็ตามนะคะความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสามารถที่จะ ไปต่อได้สวยๆนะคะใครที่มีปัญหากันก็จะกลับมาคุยกันมาเคลียร์กันนะคะหรือบางครั้งอาจจะมีข้อแม้นะคะบางสิ่งบางอย่างด้วยกันเกิดขึ้นข้อแม้อะไรนะคะก็หมายถึงอาจจะมีข้อตกลงนะคะหรือข้อที่ต้องทำร่วมกันนะคะหรือว่าในลักษณะของ ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นในลักษณะของต้องคุยกันนะคะต้อง เหมือนกับ มีแผนร่วมกันอะไรในเรื่องของอนาคตหรือเรื่องการ ลงทุนทำอะไรด้วยกันในเรื่องของ ธุรกิจก็ได้นะคะหมายถึงคู่รักอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้หรือบางคนก็อาจจะมีในลักษณะของ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้แย่นะคะความรักไม่แย่แต่อาจจะมุ่งที่การเงินหรือการงานมากกว่านะคะก็คืออาจจะคิดในเรื่องของทำธุรกิจร่วมกันอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยมีเรื่องเงิน งานเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนของความรักทั้งคู่นะคะก็เหมือนอาจจะสร้างฐานะด้วยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่คบหากันอยู่นะคะคนเกิดวันอาทิตย์ในเดือนกันยายนนี้นะคะมีเกณฑ์ดีๆมีเกณฑ์ข่าวดีหวังอะไรไว้ก็มี เกณฑ์สำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำธุรกิจหรือเรื่องการเงินใดๆนะคะด้วยกันนะคะถ้าอะไรที่เหมือนกับทำร่วมกันจะหนุนกันได้ดีนะคะสำหรับช่วงกันยายนนี้ค่ะในเรื่องของคนที่ มีคู่แต่งงานกันแล้วบ้างที่อยู่ด้วยกันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ มีเกณฑ์ข่าวดีมีเกณฑ์เรื่อง สิ่งดีๆเข้ามานะคะถ้าผ่านมามีเรื่องทะเลาะกันหรือขัดแย้งกันไม่เห็นด้วยนะคะในเดือนกันยายนนี้ให้ปรึกษาได้นะคะในเรื่องของการอยากทำอะไรหรืออยากมีอะไรในเรื่องของการปรึกษาหารือกันนะคะมีโอกาสนะคะแฟนจะเห็นด้วยนะคะแล้วก็จะเป็นเกณฑ์ที่ดีได้เริ่มอะไรใหม่ๆแม้กระทั่งได้ข่าวดีเรื่องมีบุตรนะคะก็ได้ตั้งครรภ์อะไรเงี้ยนะคะถ้าใครที่รอคอยบุตรอยู่ก็จะได้ในเดือนกันยายนนี้อาจมีแนวโน้มมีข่าวดีเรื่องบุตรเข้ามานะคะแล้วก็อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้สิ่งของใหม่ๆนะคะบางคนอาจจะมีในลักษณะของได้ หวังอะไรไว้จะได้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่รถใหม่นะคะหรือแม้กระทั่งซื้อนะคะที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆร่วมกันนะคะก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะอะไรที่อยากได้หรืออะไรที่หวังไว้ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้สำหรับคนมีคู่นะคะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับโดยรวมนะคะสรุปอย่างนี้เนาะคนโสดก็ยังต้องดูกันไปก่อนนะคะแต่สำหรับคนมีคู่เนี่ยพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีทั้งสองสถานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยังไม่แต่งงานหรือแต่งงานแล้วนะคะแต่ให้ระมัดระวังกับสำหรับคนที่ มีคู่ที่ยังไม่แต่งงานนะคะบางครั้งอาจจะต้องเหมือนกับคุณอาจจะโฟกัสเรื่องงานมากเกินไปจนไม่มีเวลาให้แฟนหรือบางครั้งอาจจะเป็นในลักษณะของ ช่วงนี้อาจจะห่างๆกันนะคะแต่ไม่ได้ทะเลาะกันเนาะเหมือนกับโฟกัสที่งานเงินมากกว่ายุ่งทำตัวยุ่งจนอาจแฟนอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้ ใส่ใจหรือรักเขาอะไรเงี้ยนะคะมันอาจจะเป็นความน้อยใจของเขาเกิดขึ้นนะคะหรือกลับกันก็ได้หรือจะเป็นเรานะคะเหมือนกับมี คนนะคะจะเป็นเราหรือแฟนนะคะโฟกัสที่เงินหรืองานมากกว่าในช่วงนี้มันก็เลยทำให้ยุ่งๆไม่มีเวลาร่วมกันอันนี้ก็ต้องเชื่อใจกันนะคะแล้วก็คุยกันนะคะด้วยเหตุด้วยผลเนาะก็อาจจะไม่ได้ ร้ายแรงอะไรนะคะก็อาจจะมีในช่วงของห่างๆกันบ้างแต่ก็ยังมีเกณฑ์ได้ เจอกันนะคะแต่อาจจะไม่บ่อย เหมือนก่อนอะไรเงี้ยนะคะก็เป็นลักษณะนี้นะคะโดยรวมนะก็ถือว่าถ้าจะทำอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของคู่หรือหวังอะไรในคู่นะคะให้ปรึกษาได้ในช่วงกันยายนนี้มีเกณฑ์คู่จะเห็นใจหรือเห็นด้วยหรือเข้าใจมากกว่านะคะในเดือนที่ผ่านมาหรือสิ่งที่ผ่านมาหรือการคุยแล้วเขาไม่เห็นด้วยในครั้งก่อนๆกลับมาคุยใหม่นะคะเขาก็อาจมีเกณฑ์เห็นด้วยในช่วงกันยายนนี้สำหรับคนมีคู่นะคะอันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะค่ะสำหรับ คลิปความรักนะคะความสัมพันธ์มันก็จะเป็นในลักษณะนี้สำหรับวันอาทิตย์ก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่โดยรวมก็อยู่ที่การเจรจาการคุยนะคะวาจานะคะเป็นหลักนะคะแล้วก็คนที่ เหมือนกับทะเลาะกันงอนกันก็ให้คุยนะคะอย่างเงียบเฉยไปเพราะว่าการเงียบบางครั้งมันก็ดีอย่างเสียอย่างแต่ถ้าเงียบนานเกินไปมันก็ทำให้ความรู้สึกห่างๆออกไปสำหรับคนที่มีปัญหากันเนาะให้กลับมาคุยกันนะคะกลับมาเคลียร์นะคะด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็ ไม่มีอะไรที่สายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่นะคะเพราะว่า ลึกๆแล้วคุณทั้งสองเนี่ยถ้าคนวันอาทิตย์ทะเลาะกันเนี่ยลึกๆแล้วยังรักกันนะคะมันเป็นเลเวอร์เนี่ยนะคะก็ ใจรักแต่ปากอาจจะพูดไปอย่างนั้นแหละว่าไม่ได้คิดถึงไม่ได้ห่วงแล้วอะไรเงี้ยแต่ลึกๆแล้ว ก็อยากให้เขากลับมานะคะในส่วนของคนที่ทะเลาะกันแล้วงอนกันในช่วงนี้ไม่ได้เจอกันหรือบางครั้งอาจจะบอกเลิกกันไปแล้วนะคะถ้า โดยรวมแล้วเขายังดียังมีบางสิ่งบางอย่างหรือมีสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้ลองให้โอกาสแล้วเริ่มต้นใหม่มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์เนาะแต่บางคนอาจจะ เหมือนกับเหนื่อยมานานท้อมานานแล้วก็อาจจะจบไปจะดีกว่าอะไรเงี้ยหยุดพอแค่นี้ดีกว่ามันเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยนะคะมันเป็นในลักษณะของบางครั้งอาจจะเป็น การไม่เข้าใจกันนะคะคุยกันไม่ค่อยลงเอยมากกว่านะคะแต่ถ้าอะไรที่อยู่ในใจแล้วเปิดอกคุยกันเนี่ยมันเหมือนจะโปร่งใสกว่าแล้วก็มันจะเข้าใจกว่ามากกว่าที่ผ่านมานะคะถ้าคนอาทิตย์เลิกกันในช่วงกันยายนเนี่ยจะเป็นในลักษณะของเลิกแล้วไม่ได้เคลียร์นะคะหรือหายไปเลยอย่างเงี้ยนะคะหรือคนใดคนหนึ่งอยากเลิกแล้วไม่ได้บอกเลิกแต่เงียบไปจะเป็นลักษณะนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าได้คุยกันลึกๆแล้วข้างในมันยังมีความว่าห่วงใยหรือสายใยหรือความรักลึกซึ้งในใจนะต่อกันอยู่มันยังตัดกันไม่ขาดนะคะสำหรับช่วงกันยายนนี้นะคะก็ฝากไว้ด้วยเนาะอันไหนที่คิดว่ามีความสุขเราก็ การให้อภัยก็เป็นสิ่งดีแต่ถ้ามันให้อภัยหลายครั้งหลายรอบแล้วมันเหนื่อยนะคะอันนั้นก็พิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็อยู่ที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งในสถานการณ์นั้นๆนะคะค่ะสำหรับคลิปวันอาทิตย์ก็จะประมาณนี้เนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ